ดินมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช การปลูกพืชให้ได้ผลดีจำเป็นต้องมีการเตรียมดินให้อุดมสมบูรณ์อยู่เสมอ เพราะผักเป็นพืชที่เติบโตเร็ว ต้องการการบำรุงมาก เราจึงต้องรู้จักคุณสมบัติของดิน รู้วิธีการปรับปรุงดินให้เหมาะสมต่อการปลูกพืช เพื่อให้พืชผักเจริญเติบโตได้ผลผลิตที่ดี ดินมีความสำคัญต่อพืชดังนี้ 1. ดินเป็นแหล่งแร่ธาตุอาหารของพืช 2. ดินเป็นแหล่งเก็บน้ำและอากาศไว้ให้แก่พืช 3. ดินเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เช่น ไส้เดือน และจุลินทรีย์ต่างๆ ซึ่งช่วยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ให้กลายเป็นปุ๋ย 4. ดินเป็นที่ยึดเกาะของรากพืช ทำให้ลำต้นของพืชตั้งตรง ดินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีส่วนผสมระหว่างแร่ธาตุ หิน ทราย ซากพืช และซากสัตว์ ที่ทับถมกันมาเป็นเวลานาน ทำให้กลายเป็นดินที่มีลักษณะแตกต่างกันไป ดินแบ่งได้3ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้ 1. ดินเหนียว 2. ดินร่วน 3. ดินทราย ดินเหนียวเป็นดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็ก สามารถอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินชนิดอื่นๆ แต่ระบายน้ำไม่ดี เมื่อดินแห้งจะแข็งมาก จึงไม่เหมาะที่จะใช้ปลูกพืช ดินร่วน เป็นดินที่มีลักษณะร่วนซุย เก็บน้ำและระบายน้ำได้ดี มีความชื้นในดิน เป็นดินที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูก ดินทราย เป็นดินที่มีลักษณะเนื้อหยาบเป็นเม็ดหยาบ มีช่องว่างระหว่างเม็ดดินใหญ่ ระบายน้ำได้ดี ไม่อุ้มน้ำ ดินทรายจึงไม่เหมาะสมต่อการเพาะปลูก ดินที่ผ่านการปลูกพืชเป็นเวลานาน จะทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ ปริมาณธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุในดินลดน้อยลง มีความเป็นกรดเป็นด่าง ดังนั้นจะต้องมีการปรับปรุงดินให้มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูก การปรับปรุงดินให้มีความร่วนซุย เหมาะสมที่จะปลูกพืช สามารถทำได้โดย เพิ่มอินทรีย์วัตถุ ซากพืช ซากสัตว์ลงในดิน ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยชีวภาพ นอกจากนี้ยังต้องใส่ปูนขาวเพื่อปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินด้วย ซึ่งมีผลต่อการปลดปล่อยแร่ธาตุอาหารพืชออกมา ทำให้พืชดูดธาตุอาหารพืชไปใช้ได้ดีขึ้น การเตรียมดิน เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ที่จะทำให้พืชผักที่ปลูกมีการเจริญเติบโตดี สำหรับบ้านมีพื้นที่ทำแปลงปลูกผัก มีหลักการเตรียมดินดังนี้ 1. กำจัดวัชพืชออกให้หมด เพื่อไม่ให้วัชพืชแย่งธาตุอาหารพืชที่ปลูก 2. ขุดหน้าดินให้ลึก 30 เซนติเมตร แล้วตากดินไว้ 7 วัน เพื่อให้แสงแดดทำลายไข่ของแมลง ไส้เดือนฝอย และเชื้อโรค ส่วนวัชพืชที่ถูกกลบก็จะย่อยสลายเป็นธาตุอาหารพืช 3. เมื่อตากดินครบ 7 วัน ให้ไถหรือขุดอีกครั้ง เพื่อย่อยดินให้ละเอียด 4. หลังจากนั้นจึงยกแปลงปลูกกว้างประมาณ 1 เมตร ส่วนความยาวตามพื้นที่ เว้นช่องทางเดินระหว่างแปลงประมาณ 30-40 เซนติเมตร หากปลูกผักในช่วงฤดูฝน ควรยกแปลงให้สูง เพื่อให้ระบายน้ำออกจากแปลงได้ดี 5. หลังจากนั้นให้ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ในอัตรา 1-2 กิโลกรัม ต่อตารางเมตร เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากับดิน ปรับหน้าดินให้เรียบ พร้อมทำการปลูกผักเป็นลำดับต่อไป หากที่บ้านไม่มีพื้นที่ทำแปลงปลูกผัก เราสามารถปลูกในกระถางหรือภาชนะอื่นๆได้ โดยดินปลูกที่จะใช้ปลูกผักในกระถางหรือภาชนะ ควรมีส่วนผสมดังนี้ 1. ดินร่วน 1 ส่วน 2. ปุ๋ยคอก 1 ส่วน 3. ปุ๋ยหมัก 1 ส่วน 4. ขุยมะพร้าว 1 ส่วน ขั้นตอนการเตรียมดินสำหรับปลูกผักในกระถางหรือภาชนะอื่นๆ มีดังนี้ 1. เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม 2. นำดินร่วนเทใส่กระบะผสม 1 ส่วน 3. เทปุ๋ยคอก 1 ส่วน 4. เทปุ๋ยหมัก 1 ส่วน 5. ขุยมะพร้าว 1 ส่วน 6. ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้ดินปลูกใช้สำหรับปลูกผักในกระถางหรือภาชนะ